คอนนี่อยู่นี่หรือเปล่าเฮ้ย โอ้ยขยะแขยงจังเลย
เชลดอน
คอนนี่ นั่นเธอเหรอ
ฉันอยู่นี่
ฮะ นั่นเธอติดเหรอ
ช่วยฉันหน่อยสิ
มานี่จับมือฉัน เอ๊ะ
ฉันว่าฉันติดนะ
ไม่อะเราต้องทำได้เร็วเข้าอึ๊บอึ๊บ โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไว้
ทีนี้จะทำยังไงดีอะ
โอเค โอเคอย่าตกใจ
เปล่าซะหน่อย
ฉันมีแผนแล้ว
นั่นแหละที่น่าตกใจ นี่เชลดอน ดูชายหาดแสนสวยนี่สิ
คงต้องเก็บกวาดกันยกใหญ่เลย
เราต้องรีบไปจากที่นี่
เชลดอนคอนนี่ เจอตัวจนได้
ทำตามแผนฉันนะโอเค เราควบคุมทุกอย่างไว้แล้ว
อย่าไปฟังเขาเราติด